เชื่อผมเถอะครับ อย่ามีซิกแพคที่เกิดจากการกินน้อยหรือต้อง cardio เยอะๆๆๆเลยครับ เพราะ1ครับมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นาน2ครับต่อให้มันอยู่ได้นานคุณก็ต้อง maintain มันด้วยการที่คุณต้องคอยกินน้อยๆคอย cardio เยอะๆๆๆๆไม่งั้นมันจะหายไป3ครับเผลอไปหลุดเป็นอาทิตย์เลยนะครับซิกแพคคุณจะเลือนลางขึ้นมาทันที4ครับมันอาจจะเป็นซิกแพคที่มี fat ย้อยอยู่ตรงท้องล่าง5ครับมันจะเป็นซิกแพคที่พ่วงมาด้วยผมร่วงขับถ่ายไม่ดีนอนหลับไม่สนิทมีอาการอยากหวานอยากนั่นอยากนี่ประจำเดือนมาไม่ปกติ อารมณ์ไม่คงที่อารมณ์นอยหงุดหงิดง่ายและยิ่งถ้าเป็นสาวๆนะครับที่มีซิกแพคที่เกิดจากการกินน้อย สิ่งที่จะหายไปแล้วหายแน่นอนครับคือก้นคุณก็จะหายไปด้วยถ้าคุณใช้การกินน้อยจนคุณมีซิกแพคสิ่งที่นั่นเผาไม่ได้แค่ไขมันอย่างเดียวนะครับมันเผากล้ามไปด้วย มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เรายังมี fat ที่ท้องล่างครับถ้าคุณใช้การกินน้อยเลยทำให้คุณมีซิกแพคเพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่พอเอาไปเผาไขมันส่วนที่เหลือ การเผาผลาญคุณมัน drop จนมันไม่สามารถเผาไขมันส่วนที่เหลือหรือส่วนท้องล่างส่วนที่อยู่ที่สุดท้ายได้ และกล้ามเนื้อก้นที่คุณสร้างมามันก็ถูกเผาออกไปด้วย ก็เลยไม่แปลกครับที่เฮ้ยทำไมฉันพอเวลาฉัน lean จนมีซิกแพคแล้วแต่การกินน้อยนะก้นฉันมันหายไปทั้งที่ฉันสร้างแทบตายก็นั่นแหละครับมันเผากล้ามไปด้วย แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ก็ให้รู้ไว้เลยว่าร่างกายคุณเริ่มไม่ได้เผาไขมันแล้วครับเพราะถ้ามันกล้ามมันหายไปด้วยก็คือมันเอาทั้งน้ำมันเอาทั้งกล้ามเนื้อรวมถึงว่ามันเอาการเผาผลาญของคุณไปด้วยพอมันเอาการเผาผลาญคุณไปด้วยนะครับซิกแพคคุณก็เลยอยู่ได้ไม่ค่อยนานฉะนั้นขอเถอะครับอย่ามีซิกแพคที่เกิดจากการกินน้อยหรือต้อง cardio เยอะๆๆๆๆๆไม่งั้นมันจะเกิดอย่างที่ผมพูดมา ก็อย่าลืมไปตามความรู้เพิ่มเติมได้ที่เพจบางบอย Official นะครับขอบคุณครับ